อันนี้ไม่ขอระบุชื่อนะคะ ผมพลาดทำผู้หญิงท้องแต่ไม่ได้รักกัน ผมก็ยอมรับผิดชอบ แต่เธอเรียกร้องเกินไปจนผมอึดอัด จากที่แรกจะยอมรับผิดชอบดีๆ ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจ ใจยังมีเงื่อนไข ถ้าเธอดีผมจะรับดูแล ถ้าเธอไม่ดีผมจะรับแค่ลูก หรือต้องทำอย่างไรครับ ขอบคุณครับคุณหมอ ผมเพิ่งฟังคุณหมอได้เก้าเดือนครับ
เอออันนี้มันเป็นเรื่องยากเรื่องซับซ้อนนะเรื่อง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะต้องใช้ญาณปัญญาในเมื่อมันได้ผิดมาแล้วก็ให้สำนึก ทำผิดมาแล้วก็สำนึกผิด นะทำผิดมาแล้วก็สำนึกผิด นะแล้วก็พยายามแก้ไขตัวเองให้มันดีให้มันถูกต้อง นะผิดศีลมาแล้วก็สำนึกผิดแก้ไขตัวเองให้มันถูกต้อง เราก็ต้องดูทีนี้มันดูตอนนี้มันจะไม่ตายตัวหรอกมันดูกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง ว่าจะให้สัมผัสสัมพันธ์ได้ขนาดไหน อันนี้เราต้องยอมแล้วนะมันต้องยอมดูว่ามันจะสัมผัสสัมพันธ์กันได้ขนาดไหน ถ้าเราจะเอาแต่ใจตัวเองขนาดไหน นะชีวิตเรา ชีวิตเราก็จริงๆแล้วนี่ถ้าดีที่สุดนะชีวิตนะ มันอยู่เป็นโสดได้มันดีเอาละมันจะต้องมี ลูกมีครอบครัวอย่างนี้นี่เราก็ดูว่า องค์ประกอบในชีวิตของเรา นะ ฟ้าจะให้เราอิสระได้แค่ไหน เราก็ต้องเพิ่มศีลให้ดีนะฟ้าให้เราอิสระได้แค่ไหนฟ้าจะให้เราได้ได้ทำความดีหรือว่า คือถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีเอาอย่างนี้นะถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีฟ้าจะให้เราห่างเขาได้แค่ไหน เราก็ยังไม่รู้ กุศลของเรามีแค่ไหนเราเพิ่มศีลของเราเต็มที่ลดกิเลสเต็มที่รับผิดชอบลูกก็ดีแล้วอย่างน้อยก็รับผิดชอบลูก เราก็ควรจะรับผิดชอบ นะส่วนตัวเขาฟ้าจะให้เรารับผิดชอบเขาได้แค่ไหนล่ะ นะ ฟ้าจะให้เรารับผิดชอบเขาได้แค่ไหนคือหมายความว่า เราจะมีอิสระในการทำความดีได้แค่ไหนจะมีอิสระในการไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนที่ถ้าเราเห็นว่าเขานิสัยไม่ดี นะ เขาเรียกร้องมากเกินไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นว่าเขานิสัยไม่ดีเนี่ย นะ ฟ้าก็คือกุศลของเรานี่แหละกุศลของเรากับของเขาที่เกี่ยวข้องกันน่ะ จะให้ จะให้เราห่างเขาได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น จะให้ห่างได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น ถ้า อกุศลออกฤทธิ์ของเราออกฤทธิ์มาก เขาไม่ให้ห่างเขา ไม่ให้ห่างคนคนนั้นจะต้องได้อยู่ใกล้ชิดกันจะต้องอยู่ด้วยกันมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน ก็เต็มใจเลยใช้เวรใช้กรรมเลย นะก็ปรารถนาดีต่อกันเลยลดกิเลสเราไปมากๆปรารถนาดีต่อทุกชีวิต จริงๆแล้วนี่ นะจะรักหรือไม่รักทางโลกนี่นะ รักทางโลกมันก็มันก็ ไม่ใช่สิ่งที่ดีอยู่แล้วล่ะเราก็รักทางธรรมสิเปลี่ยนเป็นมารักเขาแบบทางธรรม เปลี่ยนเป็นมารักเขาแบบทางธรรม ปรารถนาดีต่อเขาปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์พ้นความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกับที่เราจะพ้นความยึดมั่นถือมั่นเราก็พยายามล้างความยึดมั่นถือมั่นของเราแง่นั้นเชิงนี้ไปก็เหมือนกันแต่เราปรารถนาดีต่อเขาก็ปรารถนาให้เขา หมดความยึดมั่นถือมั่นในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขาจะได้พ้นทุกข์ ให้เขาหมดความยึดมั่นถือมั่นให้เขาทำดีเท่าที่จะเป็นไปได้ ในแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น ทำไม่ได้ก็ทำที่ตัวเราอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ถ้ามันจะต้องสัมผัสสัมพันธ์กับเขาจะต้องอยู่กับเขา มีวิบากอะไรที่โอ้โหนะวิบากเนี่ยมันมัดแบบ มันก็มีนะที่จะต้องชดใช้ ถ้าวิบากมันมัดจะต้องอยู่กับเขาอย่างนี้เป็นต้นนะจะต้องอยู่กับเขาเลยมันออกมาไม่ได้มันไม่ได้มีกุศลที่จะออกมาได้อกุศลมัดที่จะต้องให้ใช้วิบาก มันจะออกมาเนี่ยมันจะมีโอ้โหมันจะมีตัวขวางมันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินมันจะมีเรื่องไม่ดีนี่โอ้โหแรงเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นเราประมาณได้เลยว่าโอ้ฟ้าให้ใช้วิบากอยู่กับเขาไปเลย อยู่กับเขาไปเลยแล้วก็ใช้เวรใช้กรรมไป มันจะโดนอะไรอะไรก็ใช้เวรใช้กรรมไป นะรับเต็มเต็มหมดเต็มเต็มเป็นไงเป็นการรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นเลยใช้เวรใช้กรรมไปแล้วก็เมตตาอุเบกขาเข้าไปสำนึกผิดที่เราทำมายอมชดใช้วิบากแล้วก็เมตตาอุเบกขาเข้าไป พาเราก็เพิ่มศีลเข้าไปแล้วก็พาพาเขาเพิ่มศีลเท่าที่จะทำได้ นั่นแหละเราก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นกันไปอยู่เป็นมิตรกันเป็นพี่เป็นน้องกัน อย่างนี้เป็นต้นก็อยู่กันไปเป็นมิตรกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปพากันเจริญในธรรมขึ้นไปเพราะสุดท้ายชีวิตก็ต้องพ้นทุกข์แบบนี้อื่นจากนี้ไม่มีต่อให้เราไปอยู่กับคนที่เรารักเราชอบใจสุดท้ายเราก็ต้องล้างกิเลสเราแล้วก็พาเขาล้างกิเลสอยู่ดี เราก็ต้องพาเขาล้างกิเลสอยู่ดีมันไม่มีวิธีอื่นที่จะพ้นทุกข์ไม่งั้นมันก็พอกกิเลสความ ชอบนะที่จะได้สมใจชังที่ไม่ได้สมใจอยู่งั้นนะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง แล้วก็กลัวจะไม่ได้สมอยากได้ก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็ทุกข์อยากได้ใหม่อีกก็ทุกข์อีก กลัวจะไม่ได้อีกมันวนอยู่ในทุกข์ ทำลายสุขภาพแล้วก็ทำไม่ดีชั่วกับชั่วกันเหมือนเดิมมันจะเหมือนเดิม สุดท้ายมันก็ไม่ได้พ้นทุกข์หรอกต่อให้ได้คนที่ถูกใจเราก็ไม่ได้พ้นทุกข์หรอก ต่อให้ได้คนที่ถูกใจเราก็ไม่ได้พ้นทุกข์หรอก มันดีแล้วล่ะได้คนที่ไม่ถูกใจอ่ะมันดีแล้วนะมันจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะอาจารย์ว่าไม่ต้องห่วงมากมันดีแล้วล่ะนะไปได้คนที่ถูกใจเดี๋ยวมันจะซวยเอานะโอ้ยมันก็จะห่วงจะห่วงจะทุกข์อยู่งั้นนะนะเออคุณโชคดีแล้วล่ะคุณไปได้คนที่ไม่ถูกใจ นะก็มันล้างความยึดมั่นถือมั่นง่ายหน่อยแต่มันจะเมตตาได้ดีไหมนี่อีกเรื่องนึง นะคุณก็พัฒนาสินะพัฒนานะมองในแง่ดีตรงนี้ว่าเออดีนะมันไม่ต้องใจมันไม่ต้องผูกพันแต่มันก็มีเมตตาอุเบกขาต่อกันแล้วก็ช่วยกันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนั้นมันจะดี นะ มันไม่มีอะไรที่เป็นสุขหรอกในโลกใบนี้ต่อให้เราได้คนที่ถูกใจไม่ไม่ได้คนที่ถูกใจมันไม่มีอะไรสุขหรอกมีแต่ทุกข์ ทุกข์ตอนนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะมีแต่ทุกข์มีแต่ภาระ เพราะอะไรเพราะว่าชีวิตแต่ละชีวิตนี่ทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้โอ้โหมีกิเลสกับมีวิบากนี่เพียบ ทุกข์ มันต้องพากันออกจากกิเลสออกจากวิบากออกจากทุกข์นั้นมันจึงจะถูกต้อง ก็ถือโอกาสปฏิบัติธรรมเถอะ ถือโอกาสปฏิบัติธรรมเลยนะมาตาลีมาเตือนแล้ว มาตาลีเทพสารถีมาเตือนคุณแล้ว นะมาเตือนมาบอกแล้ว ว่า กิเลสเนี่ยมันพาทุกข์ กิเลสมันพาทุกข์กามมันพาทุกข์ พาทุกข์พาเดือดร้อนก็ภาคเพียรลดละกิเลส ออกจากกาม ออกจากพยาบาท มันจะได้ไม่ทุกข์ นะภาคเพียรลดละกิเลสไปแล้วก็พากันลดละกิเลสไป นะ เขามาเตือนว่าได้เวลาปฏิบัติธรรมแล้ว เขามาบอกว่าได้เวลาปฏิบัติธรรมแล้วเป็นทางเดียวที่จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ไม่เช่นนั้นนะปัญหามันจะหนักเข้าไปเรื่อยๆหนักเข้าไปเรื่อยๆหนักเข้าไปเรื่อยๆดิ้นไม่ออกเลยมันจะมัดหนัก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 แล้วทุกข์ทรมานมากเลย ทุกข์ทรมานมากเลย นะเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวคือลดกิเลส ภาคเปลี่ยนลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่น นะ ส่วนการที่ว่าเออเราว่าไม่อยากจะอยู่กับเขาอะไรยังไงก็ตามที่อาจารย์ว่านั่นแหละถ้ากุศลออกฤทธิ์ได้ดีเขาปล่อยเรา จริงๆตอนนี้มันอยู่ที่เขาปล่อยเราหรือไม่ปล่อยเราเท่านั้นนะนะดูท่าก็ไม่รู้นะก็ตรวจสอบเอาเขาองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับเขาเขาปล่อยเราไหมล่ะถ้าเขาปล่อยเราเราก็เอาอยู่กับเรากับลูกไปใช่ไหมเราก็เอาดูแลลูกไปถ้าเขาไม่ปล่อย ก็ไม่มีปัญหาก็อยู่ด้วยกันไป เขาไม่ปล่อยถ้า ถ้าตามที่อาจารย์ว่าเนี่ยถ้ารู้โหเรารู้สึกว่าเราอยากได้อิสระจากเขา นะแต่ถ้า มันปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้ปุ๊บนี่ก็ ไม่ต้องแล้วอันนี้ก็ต้องอยู่ด้วยกันไปเพราะฉะนั้นมันไม่ตายตัวเห็นไหมก็อยู่ด้วยกันไปปรารถนาดีต่อกัน พากันพ้นกิเลสไป นะก็ต้องขอโทษเขานะอโหสิกรรมเขาขออโหสิกรรมเขาเออไอเราก็แม่มันเป็นทาสของกิเลสมัน น่า มันยังชนะกิเลสไม่ได้ นะก็ขออโหสิกรรมกับเขาที่ทำไม่ดีกับเขาอโหสิกรรมกับตัวเองที่มัน นะอโหสิกรรมให้ตัวเองด้วยที่มันไปทำชั่ว นะก็กลับใจใหม่ กลับใจใหม่ นะขออโหสิกรรมต่อพระพุทธเจ้านะพระโพธิสัตว์ที่ไม่ได้เชื่อท่าน ขออโหสิกรรมต่อคนที่เราไปทำไม่ดีอโหสิกรรมต่อตัวเราเองแล้วก็ภาคเพียรทำสิ่งที่ดีให้ถูกต้อง นะทำสิ่งที่ดีให้ถูกต้องต่อไป นั่นแหละดูความเหมาะความควรที่มันจะสงบอยู่ได้ สรุปแล้วจับที่หลักการความสงบ อะไรที่มันจะสงบได้มันจะเป็นสมา ไม่วิวาทกันได้อวิวาทะของพุทธะต้องไม่อวิวาทะอะไรที่มันจะสงบได้ก็เอาอันนั้นแหละไม่วิวาทกันสงบกันเป็นมิตรต่อกัน ก็เอาอยู่ในขีดนั้น นะนั่นแหละจะเป็นขีดที่เหมาะที่สุดสำหรับคนแต่ละคน นะซึ่งกุศลอกุศลของแต่ละคนไม่เท่ากัน นะดูความจริงณปัจจุบันนั้นๆนะอะไรที่สงบนะคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดณตอนนั้น นะเหตุการณ์มันสงบได้เราก็ทำใจ ให้ถูกต้อง นะถ้ามันต้องอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบ นะยินดีเลยเต็มใจเลยนะ ใช้เวรใช้กรรมไปโชคดีอีกแล้วร้ายหมดอีกแล้วอย่างเดียวเท่านั้น นะเจอร้ายอะไรเข้ามาก็โชคดีอีกแล้วร้ายหมดอีกแล้วเท่านั้น นะแล้วก็ก้มหน้าก้มตารับวิบากไปทำความดีไปทำความดีให้ถูกต้องถูกตรงไป นะอ้าวก็จะก็แนะนำประมาณนี้แหละนะลองไปปฏิบัติดูแล้วชีวิตมันก็จะพบทางสว่างไปเรื่อยๆได้เวลาปฏิบัติธรรมแล้วศึกษาธรรมะดีๆ นะรีบออกจากทุกข์ซะ รีบออกจาก กิเลสซะ นะชีวิตจะพ้นทุกข์ได้เร็ว อ้าวเชิญ
ขอบคุณค่ะ